พึ่งพาฉันให้มากๆ ในวันที่ 14 กันยายน ปี 2018 ทั้งสองนอนจนถึงบ่าย เมื่อเวลาประมาณ 10 โมงเช้า เซียวจ้านยังคงจำสิ่งที่แม่พูดได้2 วันหลังจากที่เขากลับมา เขาไม่มีเวลาติดต่อแม่เลย เขาเหลือบมองไปที่หวังอี้ป๋อที่กำลังหลับอยู่ หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือแล้วพิมพ์ เขาลบและพิมพ์ใหม่หลายครั้ง และสุดท้ายก็รายงานเพียงว่าปลอดภัยดี ในอดีตเซียวจ้านเป็นคนที่แน่วแน่และเด็ดเดี่ยว ไม่ว่าจะเป็นการเลือกวิชาเอก หางานทำ ตัดสินใจเดบิวต์ รับบทนักแสดง และเลิกจ้างบริษัท เขาสามารถวางแผนเส้นทางในการเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว และรีบไปสู่เป้าหมาย และในเรื่องการออกเดท เขาจะตกลงกับตัวเองก่อนว่าชอบหรือเปล่า เขาจะพูดคำว่ารักออกไปก็ต่อเมื่อเห็นว่ามีอนาคต ถ้าไม่มีอนาคตก็จะไม่รบกวนกัน แต่หลังจากที่ได้อยู่กับหวังอี้ป๋อแล้ว ความรู้สึกของเขาก็ต่อสู้ดิ้นรนในทุกๆทาง ในที่สุดเขาก็ตระหนักว่าชีวิตไม่สามารถเดินตามเส้นทางที่กำหนดไว้ได้จริงๆ ถ้าทุกอย่างคาดเดาได้ ชีวิตจะมีอะไรสนุกล่ะ แค่เพียงพอไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็น่าหลงใหล เขาจำได้ว่าหวังอี้ป๋อพูดกับตัวเองว่า ให้ฉันเห็นความรักของคุณที่มีต่อฉัน อย่าปิดบัง เซียวจ้านรู้สึกตัว และเตือนตัวเองอีกครั้งว่า อย่าให้ความรู้สึกของหวังอี้ป๋อจมดิ่งไปกับความขี้ขลาดของตัวเอง ผ่านไปสักพักหวังอี้ป๋อก็ยังไม่ตื่น เซียวจ้านโน้มตัวเข้าไปกระซิบว่า เชื่อฉันอีกครั้งนะ อย่ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเลยนะเด็กน้อย จากนั้นหวังอี้ป๋อก็สูดหายใจเข้าด้วยความงุนงง และเขาก็เอื้อมมือไปสัมผัสคนข้างหมอนโดยไม่ลืมตา หวังอี้ป๋อเป็นคนที่เหนียวแน่นจริงๆ ในกลางเดือนกันยาเมื่อดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ในที่สุดหวังอี้ป๋อก็ตื่นขึ้นมา เขาลืมตาและไม่เห็นว่าใครอยู่ห้อง เขาตื่นตระหนกก่อนที่จะหายใจเข้าลึกๆหลังจากได้ยินเสียงน้ำในห้องน้ำ เขาแค่กลัวว่าคนคนนั้นจะหนีไป โอกาสดีๆแบบนี้มีครั้งเดียวในชีวิต ตอนนี้ฉันต้องใช้โอกาสเกลี้ยกล่อมเขาให้อยู่กับฉัน เขานอนอย่างเกียจคร้านอยู่บนเตียงต่อไป เซียวจ้านพูดขึ้นมาว่าตื่นแล้วเหรอ เซียวจ้านออกมาจากห้องน้ำ วันนี้เขาสวมชุดนอนของหวังอี้ป๋อ เมื่อวานเขาถูกหวังอี้ป๋อจับอยู่ในอ้อมแขนและถามซ้ำๆว่าคุณรักฉันหรือเปล่า ดังนั้นเขาจึงไม่มีเวลาทำความสะอาดชุดของเขา ไหล่ของหวังอี้ป๋อนั้นกว้างกว่าไหล่ของเซียวจ้านมาก แต่เสื้อผ้านั้นเหมาะกับเขาอย่างน่าประหลาดใจ สีของเสื้อผ้าเป็นสีเขียว ซึ่งเพิ่มความปรารถนาของหวังอี้ป๋ออย่างมาก เป็นครั้งแรกที่หวังอี้ป๋อเข้าใจความหมายที่ว่าไม่มีใครต้านทานคนที่สวมเสื้อผ้าของตัวเองได้ เขาเปิดกล้องและถ่ายภาพพี่อย่างบ้าคลั่ง เซียวจ้านเงยหน้าขึ้นและส่ายหัวอย่างเชื่อไม่ได้ หวังอี้ป๋อยิ้มราวกับคนโง่ <laughs> ทำอะไรน่ะ เซียวจ้านถามขึ้น แล้วหวังอี้ป๋อก็ตั้งใจถ่ายรูปพี่ต่อไป เซียวจ้านถามอีกว่าทำไมถึงตั้งใจถ่ายขนาดนี้ มีอะไรดีหรอ หวังอี้ป๋อตอบว่า คุณดูดี ฉันชอบ ถ่ายเก็บไว้ และเซียวจ้านก็พูดว่า ฉันเป็นยายตัวร้าย แล้วหวังอี้ป๋อก็ตอบว่า <laughs> เซ็กซี่ ฉันชอบ เซียวจ้านบีบโลชั่นเพิ่มความชุ่มชื่นในฝ่ามือ อันที่จริงเซียวจ้านไม่ค่อยรู้เรื่องการดูแลผิวมากนัก เขาเหงื่อออกง่ายขนาดนี้และแต่งหน้าไม่ได้ทุกครั้งที่ออกไปที่ไหน เพื่อป้องกันไม่ให้ช่างแต่งหน้าปวดหัว เขาทำได้แค่ไปแบบหน้าเปล่า หวังอี้ป๋อเปิดเครื่องเป่าผมในลิ้นชัก และเดินไปข้างหลังเซียวจ้านก่อนที่จะโบกมือให้เขานั่งลง หวังอี้ป๋อตั้งลมร้อนให้อยู่ในระดับกลาง และเป่าอย่างระมัดระวัง เด็กผู้ชายวัย6 ขวบคนนี้ทำตัวเป็นธรรมชาติมากด้านการดูแลคน เซียวจ้านพูดขึ้นว่า อี้ป๋อทำไมเจ้าช่างห่วงใยข้านักข้าจะพึ่งพาเจ้าทุกอย่างในอนาคตเลยเหรอ ข้าควรทำยังไงดี หวังอี้ป๋อตอบพี่ว่า ก็ดีสิ พึ่งพาฉันทุกอย่าง เพื่อที่คุณจะไม่จากฉันไป หลังจากการสนทนาหวังอี้ป๋อก็ปิดเครื่องเป่าผมและยกมุมปากขึ้นอย่างมีชัย <laughs> หวานไหม เซียวจ้านเอนศีรษะไปข้างหลังก่อนที่จะบอกว่า เหล่าหวังของฉันแสนหวานเหลือเกิน
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเองข่มตาลงแล้วหันหลังกลับปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
风吹云动天不动，水退船移岸不移。刀切莲藕丝不断，山高水远情不离。雨绵绵情依依，多少故事在心里。五月烟雨蒙蒙上扬州，百年桥荷花惊起。风吹云动天不动，水退船移岸不移。刀切莲藕丝不断，山高水远情不离。雨绵绵情依依依，多少故事在心里。五月烟雨蒙蒙上扬州，百年桥荷花惊起。风吹云动天不动，水退船移岸不移。刀切莲藕丝不断，山高水远情不离。雨绵绵。